ป๋องแป๋งแพ้เป็น นิทานที่จะช่วยพัฒนา EQ ปลูกฝังทัศนคติเชิงบวกให้ลูก เชื่อมั่นในตนเอง สอนลูกให้รู้จักล้มเหลว แต่ไม่ล้มเลิก มีใจสู้ เรื่องราวของป๋องแป๋งที่เล่นต่อไม้บล็อก แพ้เพื่อนแล้วพาล จนเมื่อได้เล่นเกมกับปู่ย่า จึงรู้ว่าทุกเกมการแข่งขัน บางทีเราก็เป็นผู้ชนะ บางครั้งเราก็เป็นผู้แพ้ ไม่มีใครชนะตลอดไป สำคัญตรงที่ถ้าชนะก็ไม่ไปเยาะเย้ย ถากถางคนแพ้ ถ้าเราแพ้ก็ไม่หมดกำลังใจ ให้สู้ไหม ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ต่อให้เราแพ้ แต่เราก็สามารถชนะใจตนเองได้ ถ้าเรามีสปิริตรู้แพ้ แต่แพ้อย่างผู้ชนะ